สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับอาหรั่งรถล่องครับผม ตอนนี้ก็ อยู่เครือสหพัฒน์ครับ เอาของหวานมาลง น้ำตาล ก็บ่มีหยังมากมายครับ ก็คืออยาก อัปเดต ว่าตอนนี้อยู่ไสซื่อครับผม ก็จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ ก็ ถ่ายการทำงานการนั่นการนี่แหละ ว่าเจ้าเฮ็ดงานแบบใดจั่งใดให้เบิ่งซื่อๆดอกครับ อย่าเบียกันเด้อ มันก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อครับผม อยู่ในนี่ก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยกล่องนะครับผม แดดครับ ส่วนมาก มาเจ้ามารับมาม่า ลงมาม่ากันครับผม คือหม้องนี้เป็น โกดังมาม่าครับ ก็ไคแหน่อยู่ครับลงหลายคนก็สิเสร็จไวอยู่ดอกครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ โอเคครับก็ผมก็ ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับว่าผมจะอยู่ไสอยู่หม่องใด ขึ้นงานหม่องใดครับ ติดตามกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ